ยังเลย
วันนี้วันนี้เก๋าเอาอยู่เลยใช่ไหม
คู่วันนี้นะครับผม
ครับ
ฮะโอ้โหตกลงนี่ เป็นไงบ้างนี่
ก็
หน้าหน้าแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ครับ
เสีย
อันนี้คือชนะก็อย่างนี้แพ้ก็อย่างนี้
เขาได้ ฉายาเขาเสือยิ้มยากครับผม
เสือยิ้มยาก แล้วหนวดหนวดเขานี่โอ้โหวันนี้มาเพื่อเพื่อแจ้งเกิดใช่ไหมเอาแพ้มาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
กี่ไฟต์ได้เดี๋ยวหลายแล้วนะ
ห้าห้าไฟครับ
โอ้ห้าเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปมาห้าไฟต์แล้ววันนี้สวยสักทีนะ
ครับ
น้องก็มีอะไรน่ากลัวบ้างวันนี้ครับ
ก็น้องตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่นะ
ครับ
กดดันไหมต้นต้น
มาพูดคุยกับเพชรสุพรรณนิดนึง
กดดันครับ เพราะเจอตัวใหญ่
ตัวใหญ่
และเราร่างกายไม่เหมือนเดิม
โอ้ร่างกายเป็นยังไงตอนนี้มันโอเคไหม
ก็ ยังโอเคอยู่ครับ
โอ้ยังโอเคอยู่อายุเท่าไหร่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ สามสิบเอ็ดเต็มเลยครับ
สามสิบเอ็ดแล้ว
เดือนนี้ครับ
ย่างสามเอ็ดสามเอ็ดเต็มแล้ว
ไอไอไอคนศึกเท่าไหร่ปี
ยี่สิบสองแล้วเหรอ
ฮะ
ยี่สิบสองหรอถ้าจะไม่ผิดเลยนะ
ยี่สิบสอง น้องก็ต่ออายุให้เรากี่ปีอีกกี่ปีเนี่ยเจ็ดแปดปีนะ
ครับ
แต่ว่าเอาอยู่จริงนะเก๋าเอาอยู่จริง
ครับ
วันนี้ เสือยิ้มยากใช่ไหมนี่คือนี่คือชัยชนะ ก็หน้าอย่างนี้ แพ้ก็หน้าอย่างนี้
ครับ
นะหน้าหน้าเหมือนเดิม
ครับ
หน้าเดียวเรียกหน้าเดียว
โอ้โห หน้าเดียว หน้าเดียวเองเดียวหน้าเดียวเลย
จมนิดหน้าเดียว
โอ้โหวันนี้วันนี้ วันนี้ที่เราชนะนี่ มันยังไงเอาชนะยังไงเอา
ก็ไอเราเราเป็นตัวตั้งรับครับก็ได้ได้ส่ง
โอ้ตั้งรับ
ได้เหลี่ยมยกสี่อะนะ
ครับ
ไอ้ลูกไหนที่เราคิดว่าเราชนะแน่ๆเลย
ก็ที่ล้มล้มค่าเชือก
ที่ล้มเลยไหม
อ่าล้มยก
ครับ
ถ้าเกิดไม่
สี่
มั่นใจ
ล้มล่ะถ้าเขาไม่ล้มเนี่ย เป็นเรื่องไหม
ก็ยังยังน่าจะเป็นตอนนิดๆครับ
เออเออยังรู้รู้ด้วยนะ
ครับ
นี่นี่คือของเก่าเนาะ
เลยไปไป
ครับ
คือ
มองวนลกไปแล้ว
คือรู้รู้ด้วยว่าราคาต่อเท่าไหร่อะไรยังไง
เป็นต่อแล้ว
ใช่ไหมโอ้โหนี่เขาเอาอยู่จริงเลย ประเภทซื้อแต่เรียกอาจารย์
น้ำหนักตอนนี้ดีสุดเลย
นะ
ก็ก็ประมาณเนี้ยลดสามสี่ไม่ลดไม่อยากลดเยอะครับ
อ๋อสิบสามปกติลดเท่าไหร่กี่ปอนด์ไฟไฟนี้
ครับ ก็สองสองโลประมาณสองโลครับก็
ไฟต์หน้ามีคู่หมั้นยังดูครับ
ก็ยังเลยครับ ยังไม่รู้
ไฟหน้าทางเสียเนาว่าไงได้คุยเมื่อกี้เมื่อกี้ไปคุยกับเสียเนา
ยังเลยยังเลยครับ ยังเลยครับ
อ๋อยังไม่ได้คุยถึงถึงไฟหน้าใช่ไหม
ครับ
น่าเจอคุณสยามสักไฟ
อยากเจออยากเอออยากแก้มือใคร
อืม
คาใจกันอยู่วันนั้นกระจับ
บ้าง
ก็
เป็นเหตุ
ใช่
ฮะ
ก็แล้วแต่คนครับ
เบียดด้วย
แล้วแต่
ถ้าเวทเวทนี้ก็ได้
เบนี้พิกัดเท่าไหร่นะร้อยสิบสามร้อยสิบสี่
ครับสิบสามสิบสี่ครับ ไม่ให้เกินสิบสี่ครับ
ไม่เกินสิบสี่แล้วก็ไม่ให้ต่ำกว่าสิบสาม
ครับก็
ประมาณนี้เนาะเจอใครก็ได้โอ้ยผู้ชกเยอะดิ
ครับประมาณ
คุณสยามโฟร์วิวอะไรได้หมดครับผม
ฮะ ไปแพ้ไปไปแพ้มากี่ไฟต์เอาถามตรงๆเลย
เอ่อห้าไฟครับ
ห้าไฟด้วย
โอ้โห ท้อไหมตอนตอนแพ้เยอะๆ
ก็ ไม่ครับก็ครับ
ไม่ท้อตอนตอนนี้
ก็แพ้
แบบได้กลับมาแล้วนะ
ตอนแพ้ก็แพ้แบบเบียดเบียด
แพ้แบบเบียดๆตลอดเลยใช่ไหมพุทธยามเนี่ยก็
กระจับเป็นเหตุเออกระจับเป็นเหตุครับผมวันนั้นโดนไม่โดนน้องชายกระจับ
โดนอะไร ฮะ
โดนโดนครับ
โดนนะครับยืนยันว่าโดน
เนื้อตัวตอนนี้สภาพร่างกายตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์เอากลับมาแล้วเนี่ย
ก็เจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบได้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ประมาณ
โอ้โหวันนี้ใครอยากฉีดบ้างเนี่ย
ก็ที่หนึ่งหนึ่งชัยวัฒน์ครับแล้วก็สองหมื่นกับกับพี่
ที่หนึ่งที่หนึ่งหนึ่งชัยวัฒน์เท่าไหร่ สองหมื่นใครอีก
เฟรมด้วยป่ะ
กับคนคนก็ช่วย
เฟรมเฟรมมั้งเฟรม
อ่าเห็นไปที่มุมอยู่เฟรม
ครับ
เท่าไหร่รวมเท่าไหร่
ทั้งหมดสี่หมื่นครับ
อ่าโอเคนะกลับมาแจ้งเกิดไฟต์นี้นะเอาละครับอยากจะขอบคุณใครบ้างเอาบอกได้เลย
สบาย
ก็ ขั้นขั้นแรกเลยก็ขอบคุณอ่าเต้โบ๊ทครับเต้หนาวครับที่ที่ให้รายการครับ
ครับ อ่า
แล้วก็
อ่า
ขอบคุณกองเชียร์ที่คอยให้กำลังใจครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ชกนานยังนี่
ก็สี่เดือนครับไป
สี่เดือนเหรอสี่เดือนนะทำไมไม่ชกเพราะอะไรอ่ะ
ไปชกสมัครเล่นครับ
โอ้
ชกไปมวย
ไปเคลื่อนไหวสมัครเล่น ทีมชาติไทยใช่ไหม
ของอะไรกองทัพเหรอ
ทีมชาติไทยนะเนี่ย
โอ้โหทีมชาติเลยนะ
ทีมชาติเขาไม่กำเอ่อจำกัดอายุเหรอหรือ
ไม่ไม่จำกัดครับไป
ไม่จำกัดอายุเลยนี่สามเอ็ดแล้วนะโอ้ไม่จำกัดอายุสบายสบายเลย
เอาน้ำเอาน้ำหนักกันอย่างเดียว
นี่ได้เหรียญไหมได้เหรียญไหม
ก็ตอนตอนนี้เป็นตัวแทนทีมชาติครับ
โอ้แข่งทีมชาติเลยชกเมื่อไหร่ชกเมื่อไหร่
แข่งแข่งเดือนกุมภาครับ
กุมภาเอาละครับมาติดตามเลยนะ นี่คือนักมวยทีมชาติไทยด้วยนะเนี่ยนะโอเคครับยินดีด้วยนะโอเค